สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยามยายไพศรีอัปเดตคลิปใหม่ๆ หรือว่าลงคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดชมแนวทางเนาะจ้า ค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยกับยายไพศรี ทักทายยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้วิ่งบนฟัดทะลุโลกว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ บนเพิ่นให้วิ่ง 8 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ วิ่งล่างฟัดทะลุโลกว่าซั่น บน 9 ล่าง 8 ว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ 16 กรกฎาคมว่าซั่นจ้า ผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะ สำหรับผู้ใดมักวิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้วิ่งล่างว่าซั่นจ้า ของอาจารย์ท่านนี้ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าวิ่งล่าง 9 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ออก 29 เนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่ง 8 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 8 ล่างเนาะ ฟังทางนี้ของแอดมรกตว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่างวดที่แล้ววิ่งบน 7 ว่าซั่น ออก 17 เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่ง 4 บนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางวิ่งบนล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ชุดลอยบน ลอยลมบนว่าซั่นจ้าพี่น้อง หาหลักร้อยใส่เอาเองเด้อพะนาเพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นก็ให้มามี 83 38 28 82 23 และ 32 ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า ผู้ใดมีหลักร้อยดีๆก็จับใส่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ แอดกระดาษเขียวเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เด่นบนยาทิพย์ว่าซั่นจ้าเนาะ งวดที่แล้วเด่นบนยาทิพย์ให้มา 8914 เข้า 1 หลัก 10 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้เด่นบน VIP ยาทิพย์ 1247 ว่าซั่นจ้า มาตัวใดตัวหนึ่งบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดเพิ่นบอกว่า ล่าง 85 86 89 ว่าซั่นจ้า เน้นเน้นสุดตัวเลยครับว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ สามตัวบนว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่า 945 สองตัว 94 95 และ 45 ว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า ใบชาเขียวว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ 34 32 94 92 สามตัวเพิ่น 39 34 932 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดใบเขียวเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดหมีเนาะจ้าพี่น้อง 16 กรกฎาคมว่าซั่น วิ่งรูด 6 เน้นๆ ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาเนาะจ้า เบิ่งสองตัวเพิ่นก่อนเนาะ 65 66 68 69 58 59 และ 89 ว่าซั่น ตัวเน้นเพิ่นก็ 68 69 89 เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสามตัวเพิ่นจ้า เพิ่นให้มา 568 869 965 589 กัน 67 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดหมีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้หลักหน่วยของแอดเอกว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วแอดเอกเพิ่นให้ 019 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น หลักหน่วยเข้า 9 เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 469 มาตัวใดตัวหนึ่ง หลักหน่วยล่างว่าซั่นจ้า ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางในหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดได้หลักสิบดีๆ ก็จวดจ้าดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้วิ่งบนล่างตัวเดียวว่าซั่น สูตรใหม่ของอาจารย์คมว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นให้ 9 เข้าล่างเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 2 มาได้ทั้งบนและล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางของอาจารย์คมเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของเอื้อยลาว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ วิ่งบน 7 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ วิ่งบน 7 สามตัวเพิ่นก็ 407 สองตัวเพิ่น 07 เนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่างเพิ่นบอกว่าวิ่ง 3 ล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง สองตัว 83 แขนๆ ตัวเดียวเลยจ้า จากแนวทางของเอื้อยลาจ้า ผู้ใดติดตามเอื้อยลาอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ล่างว่าซั่นจ้า ของอาจารย์กลมเกตนุช ลงวันที่ 9 เดือน 7 ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ วิ่งล่าง 2 ว่าซั่น มันก็จับคู่มาให้ 62 52 42 และ 28 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางล่างเน้นๆ ของอาจารย์กลมเกียรตินุชเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เด่นร้อยสองสูตร เด่นร้อยสองสูตรชน 4 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง สูตรแรก 1 3 4 ว่าซั่น สูตร 2 5 4 6 7 ว่าซั่น ชน 4 เนาะจ้า หลักร้อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ผู้ใดได้หลัก เอาหลักร้อยก็เอา แต่สองตัวมาก็จับหลักร้อยใส่ เด่นที่สุดก็คือ 4 ว่าซั่นจ้า ของแนวทางเด่นหลักร้อยของตี๋เล็กเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของเนาะ ญ้ออินเตอร์ว่าซั่นจ้า 16 เดือน 7 เนาะจ้า 16 กรกฎาคมว่าซั่น วิ่งบน 8 ว่าซั่นจ้า เบิ่งข้างบนก่อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ วิ่งบน 8 กับ 9 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ฟัน 8 เนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็ให้สามตัวก็ 188 189 ว่าซั่นพี่น้อง สองตัวบนก็ 18 88 และ 89 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง จากแนวทางของญ้ออินเตอร์เนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งข้างล่างเพิ่นจ้า บาดนี้ญ้ออินเตอร์เพิ่นบอกว่า ล่างวิ่ง 5 กับ 3 ว่าซั่นพี่น้อง ฟัน 5 เนาะจ้าเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็บอกว่า 52 53 55 ว่าซั่น ฟันบน 189 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง สามตัว สองตัวเพิ่นก็ 89 ว่าซั่นจ้า ล่าง 53 รวยๆ เด้อว่าซั่นจ้า จากแนวทางของญ้ออินเตอร์เนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามแนวทางญ้ออินเตอร์อยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสายวิ่งเด้อว่าซั่น มาเอาไปเบิ่งเนาะ สูตรทดลองว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เด่นบนว่าซั่นจ้าพี่น้องว่า งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นบน 7 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เด่นบน 7 ว่าซั่น ออก 17 เนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบน 2 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าจากแนวทางเด่นบนสูตรทดลองสูตรของเพิ่นสายวิ่งว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ 16 กรกฎาคมว่าซั่นจ้า วิ่งบนว่าซั่นของอีคิวซังเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบน 6 กับ 7 ว่าซั่น อีคิวซังว่ามาตัวใดตัวหนึ่งเด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของ ส.สุพรรณว่าซั่นจ้า เพิ่นบอกว่าวิ่งล่างว่าซั่น 7 กับ 9 ว่าซั่นพี่น้อง มาตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าสิมาคู่กันก็ได้ว่าซั่นจ้า มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้า จากแนวทาง ส.สุพรรณวิ่งล่างเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้สรุปว่าซั่นของหวยกำแพงเพชรเนาะจ้า 16 กรกฎาคมเนาะพี่น้อง สามตัวเพิ่นก็บอกว่า 360 ว่าซั่นพี่น้อง สองตัว 60 และ 88 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของหวยกำแพงเพชรเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดติดตามหวยกำแพงเพชรอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแอดละเด่น เฮียโก แล้วก็หนุ่ม แอดหนุ่มเนาะจ้าเนาะ มาร่วมกันว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็สิได้ออกมาเป็นสามโตเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็ 586 596 506 686 696 และ 606 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางของสามอาจารย์ดังมาร่วมกันก็สิได้สามโตออกมาแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ บัดถ้าได้สามโตเนาะพี่น้อง ถึงรางวัลที่ 1 เนาะจ้าเนาะ จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ยายไพศรีเนาะ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าเนาะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางมาให้ยายไพศรีให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า